ได้
พูดได้ครับ
พูดไม่ได้ครับ
เอา
ผมผมเป็นคนสุราษฎร์ครับ ผมไม่ใช่คนเพชรครับ
กินข้าวครับ
วันนี้วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เรามาถ่าย M เอ็ม วี ครับ ของวงของวงสกายพาดครับ
ครับ
จากอ่าวันนี้พาเพื่อนๆครับ น้องๆครับ จากเพชรบุรีมาด้วยครับผม
ครับผม
ขออ่าแนะนำตัวกันหน่อยครับผม
ครับผมหายครับ
อยู่อยู่ไหนอะไรยังไงครับผม
อยู่โพลอยครับอยู่หมู่แปด
บัวลอย ครับ
บ้านหนองกระปูครับ
พ่อพ่อชื่ออะไรครับผม
พ่อชื่อโอ่งครับ
ครับแม่
แม่ชื่อแดงครับผม
ครับ
มีแฟนชื่อนุ่นครับ
อ๋อ โอเคครับผมจบครับแค่นี้ครับ หลังจากนี้เราก็รอกันนะครับผม ครับเอาฝั่งนนท์ครับฝั่งนนท์ครับผม
ตาม
นี่ครับ
ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อซุงครับ
ครับวงอะไรครับผมนี่นี่วงอะไรครับ
ครับผม วงวงฉลามขาวครับ
อ๋อ
เป็นพี่น้องกับฉลามบุกไหม
โอ้ไม่เล่นมุกนี้ครับ
เออเล่นเล่นทำไมล่ะครับไม่ได้เตรียมครับผม
เล่นทำไมครับนี่จริงๆแล้วเป็นเด็กเอ่อสุราษฎร์ด้วยนะครับ สุราษฎร์ตอนเกิดนะครับ
อืม
สุราษฎร์ตอนเกิดแต่ว่า เอ่อ มาโตที่ อะไรวะ
เพชรบุรีครับ
ครับเหมือนเหมือนเขมรยังไงไม่รู้นะครับ
เมนกลับมาแล้วครับหนึ่งแล้วครับ
ครับครับ ครับ อันนี้เป็นนักร้องนำนะครับ
ครับผม
วงฉลามขาว ครับ
ผมผม
ใช่ไหมครับผมพูดถูกว่า
ถูกครับ
ครับถูก
วันนี้มาทำอะไรคะ
ผมก็ขนตายเหมือนกันครับผมก็อยู่นครเหมือนกันครับ
ครับ นครอะไรครับ
นครศรีธรรมราชเหรอวะ
นครปฐมครับผม
อันนี้เป็นอีกหนึ่งคนครับ ชื่ออะไรครับผมครับ
สวัสดีครับชื่อเดฟครับ
ครับ ชื่อเดฟนะครับ เป็นอะไรครับ
ช่างศักดิ์ครับ
ช่างศักดิ์มันเกี่ยวอะไรกับวงฉลามขาวครับผม
ช่างศักดิ์ประจำ
นี่ครับ
นี่ครับ
วง
นี่นี่นี่
ผม
อ๋อ
นี่นี่
อันนี้ฝีมือล้วนๆ
ครับผม
ครับ โอ้โหฝากรอย ตลอดชีวิตกันเลยทีเดียว
ครับ
พี่เปิ้ลจะสักพ่อแม่ไม่ใช่เหรอ
ครับ ไม่คือผมเคยสักไงครับสักแล้วก็เขียนสลายผิด
ครับผม
ฝั่งนี้สักเป็นพอพาน สระอไม่เอก พ่อฝั่งนี้สระแอ
อืม
มอม้า ไม่โทรเป็นพ่อแม่
โอ้แม่
พ่อแม่
แล้วไม่รู้จะทำยังไงก็เลยเป็นเป็น
ไอ้ยา
ให้เขาสักเป็นหัวใจแทน เป็นพ่อแม่ก่อนหน้านี้เป็นพ่อแม่
เออพ่อแม่
พ่อแม่
คนสักเมา
เป็นเพียงนิดนึง
ครับ
โอเคฝากติดตาม
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมกับอ่าฝากชาวเพชรนะครับ แล้วก็พี่น้องทั่วประเทศนะครับผม โอ้ผมพูดออกอะไรเริ่มรู้ฮะเร็วๆนี้ฮะสกายพาร์ทครับ แล้วก็ฉลามขาวรวมทั้งแฟนคลับอื่นๆนะฮะอีกด้านในอีกกว่าร้อยชีวิตนะครับ วันนี้มาร่วมถ่ายทำ เอ็ม วี เพลงขับนะฮะ กับวงสกายพาร์ทครับผม ยังไงก็ฝากติดตาม นะ
ใส่แว่นเดี๋ยวจำไม่ได้
จ๊ะ เดี๋ยวจำไม่ได้ ตรงนี้คนก๊อปปี้เยอะ
ใส่แว่น อ่าสกายพาร์
หาไม่เจอพิมพ์ใน Google พิมพ์เข้าไปในช่อง To Move Hair to You Hair YouTube Hair
เฮ้
อ่าถูกแล้ว
ถูกแล้ว
โอเคครับช่วย
โอเค
ครับ
นิดนึง
ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับผมครับ